ใครมาจากคลิปนี้ดาวเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางเราได้ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Goo Inspection สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์น้องเวกอริล่าคานะคะใน อี พี แรกสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ น้องเวขอแนะนำเป็นคันนี้เลย Honda HR-V รุ่น E-Limited นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเราจะพาชมออปชั่นภายนอกกันก่อนนะคะ ว่าจะสะดุดตาขนาดไหน กระจังด้านหน้านะคะจะเป็นสีดำ Black Piano ตัดกับสีโครเมียม แล้วก็จะมีสัญลักษณ์รูปตัว H อยู่ตรงนี้นะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟแบบ bi-beam projector แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ให้แล้ว รุ่นนี้นะคะจะเสริมสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คือดูทรงสปอร์ตมาก ในส่วนของล้อนะคะ ล้อจะเป็นขอบ สิบเจ็ด ยางจะเป็นของยี่ห้อดันลอปนะคะ คือดอกยางยังเหลือใช้งานได้อีกยาวๆกันเลย ในส่วนของกระจกนะคะ กระจกจะเป็นแบบพับไฟฟ้าแล้วนะคะคันนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ดวงไฟจะมีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟเบรกนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามให้อยู่ตรงนี้ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดค่ะ ส่วนท้ายนะคะจะเป็นแบบ manual นะคะ เราเปิดเอง ส่วนของอ่าที่เก็บของนะคะ คือสามารถเก็บได้กว้างมากกว่านี้ก็คือเราจะพับเบาะผู้โดยสารด้านหลัง ก็คือสามารถเก็บได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ด้านนอกนะคะ ออปชั่นหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปชมออปชั่นด้านในกันต่อเลยค่ะ ค่ะ มาในส่วนของคอนโซลด้านในนะคะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction นะคะ สามารถกดรับกดวางสายได้ ส่วนหน้าจอแสดงผลนะคะ จะแสดงในส่วนของมาตรวัดรอบ แล้วก็มาตรความเร็ว แล้วก็กิโลที่เราวิ่งไปแล้วนะคะ ส่วนของคอนโซลกลางนะคะ หน้าจอแสดงผลจะเป็นขนาด เจ็ด นิ้ว ในส่วนของแอร์นะคะ เอ ซี หรืออะไรจะเป็นแบบอ่าทัชสกรีนแบบเราสัมผัสเกียร์นะคะ เกียร์จะเป็นแบบเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็ระบบเบรกเป็นแบบเบรกไฟฟ้าแล้ว เบาะหนังนะคะ เป็นแบบนี้เลย คือนั่งแบบพอดีตัว เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับออปชั่นเจ้า HR-V คันนี้คือแน่นสุดๆ น่าใช้สุดๆไปเลย ค่ะ กอริลล่าคาร์นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดาวเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครมาจากคลิปนี้ เซลล์น้องเวลดให้พิเศษ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ และกอริลล่าคาร์อยากให้ลูกค้ามั่นใจนะคะว่าทางเราได้ตรวจสอบคุณภาพรถมากกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัท Goo Inspection และหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามช่องทางด้านล่างได้เลยค่ะ ทางเรามีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อย คัน สำหรับวันนี้นะคะ เซลล์น้องเวต้องขอลาไปก่อนนะคะ และพบกันใน อี พี หน้า เพราะคุณคือคนสำคัญ กอริลล่าค่ะ รักรถ รักคุณค่ะ บ๊ายบาย